ไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ มารีร่ำไห้เปิดใจเลิกลากับกัน นภัทร ได้บทเรียนรักอย่ารีบร้อนค่ะ จากกรณีที่คู่รักนักแสดงสาวมารีเบรินเนอร์ กับนักร้องหนุ่มกัน นภัทรได้เลิกลากัน และก่อนหน้านี้นะคะฝ่ายชายก็ได้ออกมายอมรับผิด พร้อมทั้งเผยว่าครั้งนี้ไม่มี return ตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาวมารีเบรินเนอร์ ได้มาร่วมงานบวงสรวงละครเรื่อง Lady บานฉ่ำ ที่ Act Studio ประทุมธานี ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ในมุมมองของเธอว่า
คือเขาก็เต็มที่แหละเขาเต็มที่ที่สุดของเขา
อืม อืม
อืม
เรารู้สึกเสีย เสีย เสียใจมากไหมมารี กับความรักครั้งนี้
ก็อืมแต่ก็โอเคดีขึ้นแล้วจริง
เออ
เรา move on แล้วใช่ไหมอ่า
ๆดีขึ้นแล้วจริงๆแค่แบบเหมือนตื่นเต้นแล้วก็
วันนั้นใครเป็นคนตัดสินใจพูดคำว่า
ตัดสินใจเออ เออขอเลิกจบกัน
จบกัน
มัน ไม่สำคัญหรอก
อืม
อืมอืมแต่ณ
จริงๆอืมแต่ก็ก็ยอมรับว่าโอเคมันก็เป็นไปแบบนี้แหละเราก็
มัน
อืมแต่ณแต่ณวัน
ทำใจ
มัน
นี้เรา move on แล้วใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่ทำได้
เออ
อืมก็
มันเกี่ยวกับเรื่องที่แบบมันยื้อแบบจบไม่ไม่จบสักทีเรื่องที่ผ่านมาข่าวต่างๆมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรอย่างนี้ไหมคะรักรักเลิกเลิกอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
สำหรับหนูไม่เกี่ยวคือหนู รักคือรัก
อืม
สู้คือสู้
อืม
คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายหนูก็รู้ว่าแบบ ก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
เรื่องบุคคลที่สามเขาบอกไม่มีเกี่ยวข้องแน่นอน คือไม่มีจริงๆใช่ไหมมารี หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ว่าเออนอกจากไปหาคนอื่นหรือว่าคนรอบข้างด้วยอะไรด้วยเรื่องครอบครัวอะไรด้วยอะไรด้วย
คนรอบข้างรอบตัวเราด้วยครอบครัว
คือแบบถ้ามือที่สามผู้หญิงคนอื่นอะไรคือไม่มีแน่นอนคือมัน
อ่า
เราก็เราก็เชื่อเชื่อว่าระหว่างที่คบเราคือแบบเขาทำตัวดีมากในเรื่องนี้แต่คือแค่แบบ คือมันจะเรียก มันไม่มีใครผิดหรอกแต่คือแค่คนเราเหมือนโตมาไม่เหมือนกันโตมาไม่เหมือนกันแล้ว
อ่า
ความคิดมุมมอง ความรับผิดชอบที่ต้องดูแล
อ่า
ก็ไม่เหมือนกัน
อย่างอย่างครอบครัวเหรอคะหลายคนหลายคนจับจับ
พื้นฐานครอบครัวต่างกันใช่ไหมมารีจะบอกกำลังจะบอกพื้นฐานครอบครัวเรามาต่างกัน
จับ
มันก็เลยมุมมองความคิดเลยต่างกันทำให้ไปกันจุดนี้ไม่ได้
มันก็ คือมัน คืออย่างที่หนูบอกหนูว่ามันไม่สำคัญว่าเหตุผลคืออะไรแต่แค่แบบว่า
อืม
สุดท้ายอะ ถ้าเรา คือถ้าเราสลับกันนะเราต่างคนก็อาจจะเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ก็ได้
อืม
คือมันมันก็คือวิธีการเติบโตของแต่ละคนหรือว่ามุมมอง ชีวิตหรือแบบหน้าที่หรือ ความต้องการแบบของแต่ละคนว่าโอเคเป้าหมายในชีวิตณจุดนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกัน
อืม
ก็เลยทำให้ เหมือนแบบ เอาชนะ แบบทุกอย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คุยกันยากไหม มารีกับกว่าจะตัดสินใจที่จะจบกัน
ค่ะ
ยาก
ก็ไม่ยากค่ะก็กระทันหันอยู่ <laughs> แต่ก็
อืม
ตอนนี้ move on ได้ไปไกลหรือยังครับ
ก็บางวันก็มันจะดีบางวันก็
อืมเราก็มีกิจกรรมอย่างอื่นทำใช่ไหม
ก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆค่ะก็พยายามแบบ ตั้งใจทำงานแบบหากิจกรรมทำออกกำลังกายอะไร
เป็นบทเรียนของเรา
ก็ คือเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือเป็นบทเรียนที่โหเราแบบต้องแบบ แต่ก็แค่รู้สึกว่ามันอาจจะ คือในส่วนที่เรา เราทุ่มเทบางทีวิธีการทุ่มเทของเรามันอาจจะ มากเกินหรือแบบเร็วเกินหรือ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตอะไรเงี้ย
อืม อย่างที่ผ่านมามารีคือคนที่ไปหาครอบครัวกันบ่อยมากเหมือนกันที่บ้านอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับความสัมพันธ์กับเรากับครอบครัวของเขา
ก็ไม่ ก็ไม่ได้เจอหรอกค่ะ
อืม
ไม่ได้
ตอนตอนนี้คือได้ไม่ได้คุยกันแล้วใช่ไหมครับกับพี่กันหรือว่าอะไรกับกันเองอะไร
ไม่ได้คุยค่ะ
อืม
มันมันมันไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนหรือว่ารู้จักกันเหมือนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ได้เลยใช่ไหม
ความสัมพันธ์มันก็ยังอยู่
อืม
คือ ถ้ามาหนูก็ไม่รู้อนาคตอาจจะได้แต่ว่า มัน
ขอทำใจก่อนนะ
ก็ยังยัง
อืม
มันจะทำให้การทำงานมันยากขึ้นไหมครับมารีเพราะ
อยู่ช่องเดียวกันหลายคนอาจจะโฟกัสว่าเราอยู่ช่องเดียวกัน
อยู่ช่องเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คิดว่า เขาก็อยู่ใน มันคนละ
อาหมดคนละมุม
การคนละคนรอ
คนละโซนกันก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
อา
ครั้งนี้ถือเป็นความรักที่เราเจ็บที่สุดในชีวิตเลยไหมครับ
อืมอืม
ก็ มันวัดกันไม่ได้หรอก
ผิดหวังกับความรักครั้งนี้ไหมมารีเพราะว่าเขาเราค่อนข้างที่จะ
เออทุ่มเทมากหลายคนก็เห็นความทุ่มเทของเรากับความรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังหรือทุ่มเทมากกับความรักในครั้งนี้
ก็คาดหวังมากก็ผิดหวังมาก
อืม
ค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ที่เราจะไปได้ยังยังยังจะ
หนึ่งปียังจะเลือกพี่กันอยู่ไหมคะ
ยังอยากจะคบกับเขาไหม
ไม่รู้ก็ถ้าณจุดนั้นก็คงต้องเลือกอะเพราะเราก็
ตอนนั้น
อืมก็ณจุดนั้นมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเลือก
แสดง
อืม
ว่ารู้สึกว่าเราไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมา
ก็ไม่หรอกทุกอย่างมันก็คงแบบมีเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดขึ้นหรือแบบ
อา
อืม
ความรักครั้งนี้สอนอะไรเราบ้างครับมารี
ก็สอนให้ อย่ารีบร้อน
อา
ก็ประมาณนั้นค่ะ
อืมมารี
แสดงว่าการออกตัวแรงตอนแรกๆก็มีผลกับความรักเหมือนกัน
คือสำหรับหนู คำว่าออกตัวแรงหมายถึงกับสื่อหรือกับอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูไม่นะคือหนูรู้สึกว่า
ภาพที่
คือรักจะแสดงออกยังไงคือหนูไม่ได้เก็บมุมมองของคนอื่นมาคิด
อืม
เท่ากับความรู้สึกที่มีแต่บางทีถ้าเกิดเราแบบ
อ่า
คือหมายถึงว่าหนูหมายถึงว่าเร็วในแง่ของแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
อายุที่ผ่านมาคนก็โจมตีกันหนักเหมือนกันนะคะมารี พอข่าวออกมา เป็นไงบ้างคะสำหรับเรารู้สึกยังไง
หนูไม่รู้จะพูดยังไงอะมันเหมือนแบบ
อืม
มันหนูยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่า
อืม อืม
ก็ประมาณนั้นอ๋อ
มา สำหรับสำหรับคุณที่ให้กำลังใจเราอ่ะสำหรับคุณที่
ประมาณนี้
สำหรับคนที่ให้กำลังใจเรา
ให้กำลังใจเราตลอดคอย support เราตลอด
แฟน
แฟนๆเราแฟนคลับเราที่ให้กำลังใจเราคอย support เราตลอดเลยเห็นเห็นใจเราเห็นอกเห็นใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณที่คอยแบบให้กำลังใจอยู่ข้างๆก็
อืม
ก็ move on ไปพร้อมๆกัน